อินเดียได้สร้างความประหลาดใจให้กับวงการทหารโลกอีกครั้งหลังจากประกาศเปิดตัว Project Vishnu โครงการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการทำความเร็วสูงสุดถึง Mach 8 หรือประมาณ 9,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าความเร็วเสียงถึง 8 เท่า โดยองค์การวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศของอินเดีย หรือ DRDO เป็นผู้รับผิดชอบในการออกแบบและผลิตเทคโนโลยีนี้ โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนิวเดลีโดยตรง เป้าหมายหลักของโครงการนี้คือการเพิ่มศักยภาพทางการป้องกันและเชิงรุกของอินเดียให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจทางทหารรายอื่นในโลก ขีปนาวุธวิชนูถูกออกแบบให้มีระบบนำวิถีอัจฉริยะซึ่งสามารถปรับเส้นทางได้กลางอากาศและหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังใช้วัสดุทนความร้อนที่สามารถทนต่ออุณหภูมิสูงหลายพันองศาในขณะทำความเร็วเหนือเสียง ขีปนาวุธนี้สามารถติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ อีกทั้งยังสามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์มทั้งทางบก ทางอากาศและทางทะเลทำให้อินเดียมีความยืดหยุ่นสูงในการตอบโต้ภัยคุกคามในทุกรูปแบบ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระหว่างประเทศมองว่าโครงการวิชนูเป็นการยกระดับขีดความสามารถของอินเดียเข้าสู่กลุ่มประเทศชั้นนำด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพียงสหรัฐอเมริกา รัสเซียและจีนเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จในด้านนี้วิชนูจึงถือเป็นคำตอบเชิงยุทธศาสตร์ของอินเดียต่อการพัฒนา DFZF ของจีนและเซอร์คอนของรัสเซียที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อเสถียรภาพของภูมิภาค นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีกล่าวระหว่างพิธีเปิดตัวว่า Project Vishnu เป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของอินเดียในการรักษาความมั่นคงและอธิปไตยทางเทคโนโลยี เราจะไม่ยอมเป็นฝ่ายตามอีกต่อไป เขายังระบุว่าเทคโนโลยีนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ Atmanirbhar Bharat หรืออินเดียที่พึ่งพาตนเองได้ในทุกด้าน หลังการประกาศเปิดตัวราคาหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีป้องกันประเทศอินเดียเพิ่มสูงขึ้นทันที และสื่อต่างประเทศรายงานว่าชาติสมาชิก NATO รวมถึงสหรัฐอเมริกาได้แสดงความสนใจติดตามพัฒนาการของวิชนูอย่างใกล้ชิดเนื่องจากอาจเปลี่ยนสมดุลทางการทหารในเอเชียใต้โดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางรายเตือนว่าการแข่งขันด้านขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในภูมิภาคอาจนำไปสู่การแข่งขันทางอาวุธรูปแบบใหม่ซึ่งอาจเพิ่มความตึงเครียดระหว่างประเทศ แต่รัฐบาลอินเดียยืนยันว่าวิชนูถูกพัฒนาเพื่อวัตถุประสงค์ด้านการป้องกันและความมั่นคงระดับชาติเท่านั้น ปัจจุบันโครงการวิชนูอยู่ในขั้นตอนการทดสอบภาคสนามรอบสุดท้ายและคาดว่าจะพร้อมสำหรับการผลิตจริงภายในปี 2026 ซึ่งหากประสบความสำเร็จอินเดียจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ทรงอิทธิพลและทันสมัยที่สุดในโลก สะท้อนถึงพลังและความทะเยอทะยานของอินเดียในการเป็นมหาอำนาจทางทหารแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง